สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกันค่ะสำหรับเฌอเบลล์มีดดาบไทยและมีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่นั่นเองค่ะ วันนี้ก็จะเป็นงานเหล็กผานไถและก็เหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ วันนี้ลืมขาตั้งกล้องมาให้พี่ช่างถือให้อาจจะเอียงนิดนึงนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตทำกล้องนิดนึงค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้างหลังก็จะมาเที่ยวนะคะ แล้วก็เอามีดสวยๆมาให้พี่ๆได้ชมกันด้วยเช่นกันค่ะสำหรับงานเล่มแรกของเราค่ะ เป็นเหล็กผานไถนะคะ ตรงนี้เป็นงานมีดบ้องนั่นเองค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 10.1 นิ้วค่ะ สันหนาอยู่ที่ 6 มิลนะคะ กว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้ว และด้ามค่ะ 4.5 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันในราคา 500 บาทนั่นเองค่ะ ส่งให้ฟรีนะ พื้นที่ห่างไกลไม่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนค่ะ ตรงนี้ มาต่อกันเล่มที่ 2 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเหล็กผานไถของเรานะคะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 9.9 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิล กว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้ว และด้าม 4.6 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันในราคา 500 บาทนั่นเองค่ะสำหรับงานมีดเหล็กผานไถของเรานะคะ น้ำหนักพอดีนะคะ ทรงสวยๆตรงนี้กับงานมีดบ้องของเรานั่นเองค่ะ งานมีดของเราจะรับประกันงานมีดทุกเล่มเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะทางร้านเรายังมีบริการส่งให้ฟรีด้วย มาต่อกันเล่มที่ 3 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 3 ของเรานะคะ ตรงนี้ก็ จะเป็นเหล็กผานไถอยู่นะคะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 10.6 นิ้วค่ะ สันหนา 5 มิล กว้างอยู่ที่ 1.7 นิ้ว และด้าม 4.5 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันในราคา 500 บาทนั่นเองค่ะ วันนี้มากันแบบเร็วๆนะคะ เพราะว่ายุงค่อนข้างเยอะมากๆค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 4 กันได้เลยค่ะ ที่เป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ของเรานั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทรงมีดอีเหน็บมีดพกพา มีดเดินป่าได้หมดเลยนะคะ วันนี้ มีความยาวของใบอยู่ที่ 10.1 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิลนะคะ กว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้ว และด้าม 3.7 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันในราคา 890 บาทส่งให้ฟรีค่ะ กล้องอาจจะเอียงๆไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้ลืมขาตั้งกล้องมาค่ะ เพราะว่าค่อนข้างรีบนิดนึงนะคะ ตรงนี้มาต่อกันเล่มที่ 5 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 5 ตรงนี้ มีความยาวของใบอยู่ที่ 10.9 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้ว และด้าม 4 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันในราคา 890 บาทส่งให้ฟรีค่ะสำหรับงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ของเรานั่นเองค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ต้องการอยากจะทราบในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์โทร 0649892265 ได้เลยนะคะ ตรงนี้มาต่อกันเล่มที่ 6 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ของเรา มีความยาวของใบอยู่ที่ 11.5 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิล กว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้ว และด้าม 3.9 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันในราคา 890 บาทส่งให้ฟรีค่ะสำหรับพี่ท่านไหนนะที่อยากจะรับด้ามไปด้วยก็สามารถแจ้งได้นะคะ เพิ่มด้ามไม้ธรรมดาเพียงแค่ 50 บาทเท่านั้นค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 7 กันได้เลยค่ะ กล้องก็อาจจะเอียงไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ค่ะตั้งกล้องลืมจริงๆค่ะพี่ วันนี้เพราะว่าค่อนข้างรีบนิดนึงค่ะสำหรับเล่มที่ 7 ตรงนี้ก็จะแบ่งปัน มีความยาวของใบอยู่ที่ 10.7 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิลนะคะ กว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้ว และด้าม 3.9 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันในราคา 890 บาทส่งให้ฟรี พี่ๆท่านใดที่ต้องการอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่ารูปภาพที่ชัดเจนขึ้น สามารถเข้าไปติดตามในส่วนของ Facebook เฌอเบลล์มีดดาบไทยได้ หรือว่าจะโทรไปติดต่อที่เบอร์โทร 064 ค่ะ 989 2265 ได้เลยนะคะ ตรงนี้กล้องก็อาจจะเอียงๆไปนิดนึงนะคะ ตรงนี้เริ่มเห็นข้างหลังนะคะ ตรงนี้ มือขากล้องก็จะเอียงไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ 8 ของเราค่ะ ที่เป็นเล่มสุดท้ายท้ายสุดตรงนี้ค่ะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 10.6 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิลนะคะ กว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้ว และด้าม 4 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันในราคา 890 บาทส่งให้ฟรีค่ะ วันนี้ก็มีเป็นงานเหล็กสวยๆจากช่างบอยประเสริฐแพร่ของเรามากัน 8 เล่มนะคะ มีเหล็กผานไถ 3 เล่ม แล้วก็เหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF กัน 5 เล่มนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนเลย เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะพี่ขอบคุณและสวัสดีค่ะ